เอาพี่เป๊กดูคำเบลอเลยเลยจุดไลฟ์สดแล้ว หนึ่งสองโอ้โห ตุ๊โจ้ก็อยากดูน้องไดดาไลฟ์สด ตู้เดชเห็นไหมตู้เดช น้ำไม้ น้ำไม้ดูนะมันมีเป็ดตุ๋นด้วยนะน้ำไม้ โอ้โหคนมันเก่งอ่ะตาเอ้ยบอกพี่เป๊กมาแข่งกันเลยนะตา ว่าพี่เป๊กจะกินเก่งเหมือนน้องนิดาไหมน้องนิดาไลฟ์สดการกินน่ะตา คุณตาดูนะซดน้ำใส่แล้วก็เอาเป็ดตุ๋นใส่ด้วยนะตา คุณตามาดูซิว่าหลานตาเก่งขนาดไหนดู ดูวิธีกินไลฟ์สดตา ตาดูนะ
มึงไปไหน
อืมนั่นน่ะโอ้โหพี่เป๊กสู้น้องไหมพี่เป๊ก ดูซิวิธีไลฟ์สด เขากินไลฟ์สดดึกดึก ดึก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 เนี่ย อ่าไลฟ์สดเส้นก็จะหมดแล้วแล้วทีนี้จะได้กินเป็ดตุ๋นนะ พอเส้นหมดแล้วจะกินเป็ดตุ๋นเลยนะพี่เป๊กนะดูสิ โอ้ยพี่เป๊กนี่ไม่เก่งเท่าน้องนิดาหรอก โอเค